อาจารย์ด้วยค่ะพี่น้องเมื่อเช้าก็ได้ต่างแดนนะคะวันนี้มาดูสาวสาวเขาลำนาที่ไทยใหญ่นะครับแล้วก็น้องลืนด้วยนะครับนี่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เออนะ ไปดูเขานะฮะว่าใครเกี่ยงกับกันนะครับนะคนลำนาที่นี่วันหนึ่งแต่วันหนึ่งอาจจะเสร็จเป็นทุ่งเลยนะครับเนาะแล้วก็อะไรมันก็ต้องเข้าไปกับเขาเนี่ยไปดูยายลื่นขาลำคอลำหน้าเฮ้ฮัลโหลน้ำลึกนะเฮ้ที่นี่ห่างกันนึกห้องไงมั้งพวกกลางยาวเลยอะไรกันเลยเนี่ยครับทุกงานฤดูกาลนะอะไรอะไรเวลาเกี่ยวข้าวเวลาลำนานะครับทุกฤดูกาลมนก็ถ่ายให้ดูตอนนี้มนก็กำลังจะคำติดขี้ตมนะออกไปไม่ได้เลยเขาบอกว่าลำหน้าห้ามคิดโกนนะเฮ้จุกให้ลำนาก็ค่อยหันวนไปเย็น
หอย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 
หอยหอยหอยมีเลยเออหมาหอยก็มีเด้พี่น้องหมาหอยนานี่ฮะนี่เขาซ่อมนาเป็นตั้งไรนะ
หอยเหลืองนะเต้
ก็มีที่ใช้ไงนะก็ใครหอยก็
เออกะฮัด
ลืมเอาที่ใช้มา
เจ๊งอยู่เมื่อไงน่ะ
นะคะพี่สะพาย
หาเมื่อเขาบ่กิน
แล้วก็แต่ละคนนะครับเขาก็จะไปกันทางแบบนี้เลยนะฮะเนี่ยมันจะถ่ายให้ดูซาๆนะครับเดี๋ยวต้องถ่ายตั้งโกนเขาเนาะ
แข็งกดแข็งหัวไอ้กะลาก็มานี่ทำไมนะเจ๊เรียนเอ็นอ่ะกะลาเอามานี่อยู่เองไง
อะไรมุดกาเขากวน
เขาก็ยอมอ่ะ
ปัดปันแน่พาหน้าดอน่าเขียเออ
เตี้ย
<laughs> ว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพวกคนแก่นิดนึงก็ว่าตื่นเช้าขึ้นมาก็จนลุกไม่ขึ้นนะครับขนาดบางคนไม่แก่นะตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ย <laughs> ตื่นเช้าขึ้นมาจนอันนี้เลยจนลุกไม่ไหวเลย
เนี่ยเนี่ยก็ยิบกาไถมาเนี่ยแหละก็ไม่เลยดีเนี่ยนะวะ
เอ้ลื่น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 ขาลำไม่เหลือเลยมามา
สมนะสมนะ นั่นนั่นนั่นดีนะ เออผลมาเดี๋ยวนะคำว่าเด้
เฮ็ดกามสุเลย เฮ็ดกามบักต้นกาในหน้าในยินเลย
อันไถขึ้นเฮ็ดนั่นแหละว่ะ
เดี๋ยวพี่น้องชาวตาพี่น้องชาวตาขี้เหล็กเขาจะไล่ฮู้ว่า เมืองเฮาตึกเกี่ยวตึกม่วนอยู่ในเนาะ จองก็เฮ็
อันไถก็ขึ้นเฮ็ดเลย
บางก็ก็เกี่ยวบางก็ก็มองใจ เออยิ้มเปี้ยนในหัวยาได้ไหนไม่ใส่อ่ะหอย
หอยมึนน่ะ
ในเมบ่าววันเขาก็มานะฮะนี่
อาเขา
แล้วก็แฟนเขาเฮ แล้วก็แม่เจ้ากองตัวป่นนะฮะเนี่ยคนนี้ ใครมีมามีหลายคนถามมาบอกว่าแม่เจ้ากองตัวป่นเขาเป็นใครนะฮะก็ตอนนี้จะบอกให้ดูฮะ
มีถังเลี้ยงขี้เขาเองน่ะ
อืม
เขาเรียนแต่เลี้ยงขี้เอาอยู่
แล้วก็พ่อเขาอยู่ประเทศไทยนะคะมีหลายคนทำมาเยอะแยะมากมายนะฮะ
เราสั่งให้
แล้วก็
กินโมกินหวานห้าว
เออมีทั้ง พ่อของเจ้ากองตัวป่นอยู่ประเทศไทยนะคะหลังจากว่าอ่าติดโควิดแล้วก็เลยไปหากันไม่ได้ก็เลยอยู่ติดอยู่ในนาแบบนี้เลยนะครับเนาะ นี่
กูอะ กาวโยก็มึงเดี๋ยวมาของน้องลื่นกาวโยหัว ลองงูก็รอด ให้ลูกศิษย์ มันง่ายขนาดนั้น
เออไอ้ลื่นเนี่ยมาไปรู้เราไปรู้ไอ้ลื่นก่อนเฮ้ยทำไมมัน ทำไมมันไม่ขยับที่วะ
จะมาขายเอาเด็ก
ฮัลโหลผู้ไปเย็นผู้ไล่เชียงมา อันนี้ก็มีแบบว่าหน่อยหันก้นกันเนี่ย เนี่ยเขาต้องยิบแบบนี้นะครับประเทศไทยเนี่ยเขาจะอ่ายิบเอาแล้วก็โหไม่โป้งในเนี่ยอ่าอ่าอ่าเอาโหไม่โป้งแล้วก็กดลงใช่ไหมแต่ว่า
แบบนี้ใช่ปะ
ไทยใหญ่เขาจะใส่ในสองนิ้ว
เขาทำแบบนี้ไม่ใช่
เออ
อันนี้เขาทำแบบนี้
ไทยใหญ่เขาจะทำอยู่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเออแบบนี้แหละไม่รู้ ไปหลุยลื่นขลำเขาก่อนนะ มันก็มันก็ในเด้เห็นกางเกงในเห็นสัตว์เฮ้ อืมมีปูเลยนะวิกายวิโลชอบปูตรงนั่งนางอ่ะ
เราไม่ความมาหรอ
ยายเลื่อนมึงอยู่ไหนวะให้ยังเป็นหือใบวะ
สวัสดีค่ะเลย
สอนเพื่อนแต่ตัวเองได้ไม่พูดเนี่ย <coughs>
จมจริงอ่ะ
เออสาระมันเป็นทางเหรอเนี่ยกำลังฝึกลำนานะครับ เออค่อยๆทำไม่ต้องเขินไม่ต้องเขิน เวลามาปอปุ๋ยรู้นะยิบกายอ่ะ เออนั่นแหละ เฮ้ย ฮะ กำลังเนี่ยนะยังไม่เก่งเนาะบอกว่าตอนสมัยก่อนอ่ะ แม่ฉันสอนซ่อมนานะฉันจนร้องไห้เลยอ่ะมันร้องไห้เลยพี่น้องจริงๆนี่คือเรื่องจริง นะครับ
ที่ที่ที่สุดในมาว่า โหน้ำหนักเขาเป็นนะหมอตั้งน้ำไปค่ะ
วันนี้โฟกัสแต่หน้าคนสวยนะมันเนี่ยนะ ปอว่าชอบปอถือหูจักนะ
ไม่ใกล้ของไหนได้ค่ะที่ไหนเนาะ
อะไรให้ภาพสวยงามมากๆเลยนะ นี่ฮะ มนว่ามนจะเก็บหมักหอยนิดนึงนะครับ เออค่อยๆค่อยๆเอ๊ะรุ่นมันห่างอยู่บางอันบางเมียว ด้วยอ่ะ นั่นน่ะถามเจ้าของหมดแหละเขาชอบแบบไหน หรือว่าชอบแบบนี้
ได้เหรอ น้ำหนักน้ำหนัก
เอออีกปีสองปีก็เก่งแล้วน้องเดินนั่นแหละ แต่จริงๆถ้ามีคนถือกองนะฉันจะลำให้ดูฉันจะลำนาให้ดูเลย
มาสิ
<laughs> ไม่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  ไม่เอา
ไม่ใช่ไหม
สวย
สวยงามว่ะ
เปิดหน้าเหรอ ไม่ได้ใส่ผ้าถุงมาบนคนอื่นเขาเดี๋ยวเขาจะหัวเราะเอาอะ
มันมันอะไรเคยเจ็บทำมาแล้วเหรอ เออเขาทำมันโคตรอะไรเคยเจ็บทำ เอามันดี
ไปกลางพวกกลางเปื้อนให้พ้องหน้า
เป็นครั้งหนูให้มาอะไรกันนะ
เออคือสองก้อนเนี่ยอย่าไปเอาเจ้าตกลูกแล้วกันมันได้เฮ กลางหลังเปิ้นน่ะบ่ห้ามบ่แข็งนะตกลูกเตะสิว่าตกในออกไรบ่หนยาวแค่หนาคันๆเออ นี่มันกันเลยมันเนี่ย
ถามไม่เขาทะเลาะกันไง
ถ้าร้อยหางล่ะ
อืม
ไปแบบกลางปูนเลยลืน เออไปกระดังอ่ะ เฮ้ยทำมันเนี่ยเออนั่นก็ กวนกวนกวนเขาคิดออก แล้วก็มองกันเลยมองอยู่ ข้าวหนมไม่เปิ่นเอามาข้าวมูนไม่เปิ่นเอามาเผื่อก้น
กินสิ
ก้นหางอะดอก
เอากินเลย
เออทำมาลอยๆเนาะเพราะว่าคนคนที่ไม่ค่อยเก่งก็ต้องต้องต้องกา ตามต้องไปตามหลังนะครับไม่งั้น คนอื่นเขาก็จะเอา ตกคอกนะครับติดคุกเลยนะฮะมันก็จะ แบบนั้นนะครับ
อันตรายครับ
อืม
มือดุดมาไว้นั่นด่าพอดีมาแล้วแล้วเนาะ เมื่อเราเรื่องงานเนื้อจริงๆเด็ก
โอเคนะคะพี่น้องม้วนชิวก็ใต้ดังแดนก็จะลาพี่น้องไปก่อนนะคะสำหรับคลิปลำนาวิลาฤดูเกี่ยวข้าวก็ไถเกี่ยวข้าวลำนาก็ลำนานะครับอยากให้พี่น้องได้เห็นว่า ทุกฤดูกาลของคนที่นี่เขาทำไงกันบ้างในชนบทของมนก็ มีเท่านี้เลยนะครับก็ไม่มีอะไรมีเห็ดมีปลามีผักกินทุกวันกินดีไม่มีอ้วนนะครับขอบคุณมากที่ติดตามครับ